WIN AUTO สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์นะครับ วันนี้นะครับเราก็มาบริจาควีลแชร์ให้กับโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังประสบปัญหาขาดแคลนเป็นอย่างมากนะครับวีลแชร์เนี่ยก็เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกหรือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยครับสำหรับผู้ป่วยหรือว่าผู้ที่มาใช้บริการที่โรงพยาบาลนะครับ ที่โรงพยาบาลแห่งนี้นะครับมีผู้ป่วยจำนวนมากที่เข้ามารักษานะครับ บางคนนะครับสามารถเดินเข้าไปรักษาด้วยตัวเองได้ครับ แต่ก็ยังมีอีกหลายคนนะครับที่ยังต้องการความช่วยเหลือนี้อยู่ หลายคนที่นี่นะครับไม่สามารถเดินได้นะครับ และสิ่งสำคัญสำหรับพวกเขาก็คือวีลแชร์นั่นเองครับ ทาง WIN AUTO นะครับก็ได้เห็นความสำคัญของเรื่องนี้นะครับ เราจึงได้ร่วมบริจาควีลแชร์ เพื่อให้ทุกคนกลับมายิ้มได้และยืนหยัดในชีวิตได้เหมือนเดิมครับ สุดท้ายนะครับรถสวยคุ้มค่าราคาถูกใจต้อง WIN AUTO ครับผม